น้ำใจไมตรีอันดีงามค่ะ ตาไทยทอล์ก แต่ถ้าอย่างขายดีเลยก็วันละสามสิบโลนะคะ ถ้ามันเป็นช่วงปีใหม่ก็สามสิบห้าสี่สิบโล สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะคะ ขอบคุณที่มาทักทาย ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้กัน เมื่อวานนี้ช่วงกลางคืนไม่มีคอมเมนต์นะ อ่านอีกหน้าจอหนึ่งเพราะว่าคอมเมนต์มองไม่เห็น นะคะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าเพจไม่สร้างสรรค์เองนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของคลิปยาวน้อย เสียงพัดลมเข้าไปไหมคะแม่ใหญ่เพนได้ยินเสียงพัดลมไหมจ๊ะ ภาพชัดไหมเนาะนะคะพี่ดามาทางสตอรี่ไหมคะพี่ดามาทางไหนเอ่ย มาทางคอมเมนต์หรือมาทางหน้าฟีดบอ นะคะ คุณเคดาผ่านหรือยังคะรอการตรวจสอบอยู่จ้ารอการตรวจสอบอยู่ค่ะ ยังไงคนนั้นแต่ให้เราไปวิ่งไล่จับเหมือนเมื่อก่อนเราก็ไม่เอาแล้วไงเพราะว่าเราตามเพื่อนจนแบบว่าแล้วเพื่อนไม่ตามเราอย่างเงี้ยเต็มเลยอ่ะ ซึ่ง อยากกินก๋วยเตี๋ยวไหม ไม่รู้มีแคบหมูไหมให้พ่อซื้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณในน้ำใจไมตรีอันดีงามนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้แตงนะคะเพิ่งเข้ามาจ้า คุณต้นก็จะไปขึ้นไลฟ์ เอ็ดสักครู่นะคะเพื่อนๆ บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นนะซ้ำเก่านะคะเพื่อนๆถ้าช้าก็จะจะอดไปนะคะ คุณอาริสาผมตอนแรกก็อ่านพรมดีแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพรดี ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขออภัยด้วยนะคะที่อ่านผิดนะคะอ่าตาลุ่งเรืองทักทายป้าเล็กนะคะคุณสตาร์ลุ่งเรืองก็ทักทายนะคะ อ่าคุณแอลด้วยนะคะทักทายนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะทัก จะพาเพื่อนๆเข้าไปในครัวแล้วนะคะ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ คุณลูกผู้ชายก็ไปเยี่ยมชมคลิปนะคะ เปลี่ยนกันไปแต่ว่าถ้าเกิดเราเราทำงานอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็มียอดวิวแบบสม่ำเสมอมีไลฟ์สดอย่างสม่ำเสมอนะคะนาทีขึ้นอย่างสม่ำเสมอ หมูไม่มี ไปวิ่งมาอยู่นะคะอ่าทักทายกันได้จ้านะคะ มาเลยค่ะไม่รอ เพราะว่ามันเดินย่ำไปย่ำมามันเลอะเทอะค่ะ แล้วก็เป็นวันที่อ่าหลังจาก ลอตเตอรี่ออกก็จะมีแบบว่าขายดีนิดนึงนะคะก็ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ก็อย่างอย่างที่บอกป้าเล็กนั่นแหละค่ะ ยังไงดาวฝากป้าเล็กด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ทักทายกันนะคะขอบคุณที่ทักทายกันจ้านะคะขอบคุณในน้ำใจไมตรีอันดี ไปยกมาดูดิ ยกไปเลย
มันกรอบไม่ออกนะ
กุ้งตัวใหญ่เกินไป กุ้งตัวใหญ่มาก หน้าบ้านกวาดหรือยัง ที่อาคาลงโพสอีกโพสหนึ่งอยู่เนาะก็เลยก็เลยขึ้นช้านิดนึงพอดีว่ามัน ลงคลิปไปหนึ่งคลิปและอีกคลิปหนึ่ง รถไม่ได้ลดธรรมดาเวลาลดทีละหลายใบเทา เมื่อก่อนนี้ต้องทำอย่างน้อยวันละสิบโล อย่างน้อยเลยอย่างขายไม่ได้เลยก็ขายขายหมูวันละสิบโล เดี๋ยวนี้ดาอยู่ระหว่างตรวจสอบไงป้าเล็กบางทีดาก็อาจไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่าเคลียร์หลังบ้านไปหาเพื่อนน้อยลงแล้วเราการเข้าถึงเราก็เลยต้องน้อยลงไปด้วยนะคะ ใครที่ประสิทธิภาพ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีนะคะน้องอารีน้องมะขามนะคะที่น่ารักแวะมาส่งกำลังใจพี่ดาด้วยขอบคุณนะคะเพื่อนนะคะอ่าได้มีช่องทางในการเดินทางมาส่งกำลังใจให้กันและกันด้วยเนาะได้มองเห็นโปรไฟล์ของดาสีแดงๆตรงนี้นะคะก็สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะท่านใดว่างช่วงไหนก็แวะมาส่งกำลังใจให้กันและกันได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะพี่ๆ ต้องค่ะ ไม่เละ ปกติเราก็ พอคอมเมนต์พอเข้าไปในไลฟ์สดใครเริ่มพอคอมเมนต์เสร็จแล้วเด้งออกเด้งออกนะคะ คุณเด่นชัยนะคะก็ทักทายนะคะคุณต้นตราตรึงด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ ทักทายคุณแอลนะคะคุณต้นตาตรึงนะคะก็มาทักทายแล้วนะคะตอนนี้คุณต้นตาตรึงก็มาทักทายนะคะ คุณต้นทักทายใครคะขอ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณในน้ำใจไมตรีอันดีงามนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะยินดีแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ดารอการตรวจสอบอยู่จะใช้แว่นขยายไปหาก็ใช่ที่นะเพราะว่ามันช่วงแว่นขยายนี่มันไม่ได้เลยระหว่างรอตรวจสอบอะเนาะ ส่วนพี่ดาพากินก็กินข้าวอยู่นะคะสามารถทักทายพี่ดาพากินได้นะคะ คุณเด่นชัยก็ทักทายคุณลูกผู้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้ดาไทยท้องนะคะขอบคุณนะคะลูกสาวสุภาพิษด้วยนะคะ ก็อย่างอย่างที่บอกป้าเล็กนั่นแหละค่ะ ยังไงดาฝากป้าเล็กด้วยแล้วกันนะคะ